อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆท่านเลยค่ะ ของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็อย่าลืมค่ะเข้ามารับชมแล้วสำคัญมากๆเลยกด Subscribe ติดตามช่องแล้วแตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ มาค่ะวันนี้หลากหลายท่านรอคอยมาถึงแล้วสวยสดงดงามน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางยอดนิยมนะของชาวไทยเลยเนาะก็สามารถพกติดตัวได้กันแก้ได้ทุกอย่างเลย แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเน้นพุทธคุณไปทางเรื่องโชคลาภกันสักหน่อยเนาะเป็นเบี้ยแก้เจ้ามือพ่ายค่ะถล่มคาสิโนนะคะ อุดมวลสารใส่ปรอท หลวงพ่อเมียนนะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว สวยงามมากๆเลยนี่มาครบหมดเรียบร้อยแล้วน้องปาจัดส่งให้ลูกค้าแล้วแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งให้พรุ่งนี้เนาะที่เหลือนี้นะคะ เหลือแค่อย่างละ10เท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะคะเขามีแค่สีทองและก็สีม่วง สวยมากๆ สีม่วงสวยมากๆ สีทองก็สวยไม่แพ้กัน เบี้ยแก้รุ่นนี้ค่ะ ก็ใส่ปรอทอุดมวลสารนะคะ ถือว่าเป็นมวลสารดีๆทั้งนั้นเลย เน้นหนักทางด้านเรื่องปราบเซียนปราบเจ้ามือเล่นที่ไหนก็เฮงเป็นมหาโภคทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยปลุกเสกด้วยมนต์เขมรชั้นสูงเลย ก็จะเน้นเสกไปในทางโชคลาภเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง สีสวยมากๆ สีม่วงสวยมากๆจริงๆค่ะ ติดตัวไปไหนก็จะช่วยเสริมดวงได้นะคะ ให้ดวงดีดวงเฮงนะ ให้มือขึ้นนะคะ เพราะว่าเน้นทางด้านเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโชคลาภเน้นไปทางเรื่องโภคทรัพย์เลยเงินทองไม่ขาดมือนะคะ เจ้ามือพ่ายศัตรูพ่ายนะ ไม่มีคำว่าแพ้นะคะ ไม่มีคำว่าอด ไม่มีคำว่าจนไปที่ไหนมีแต่ได้นะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะได้มากได้น้อยนะคะ สวยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยันข้างหน้านี้ก็เป็นนาชาลิตินะ ก็ถือว่าเป็นหัวใจพระศิวลีเนาะเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์เรื่องเรียกทรัพย์เลย นี่มีนาชาลิตินามพัทะเนาะใช่ไหมหัวใจแม่ธาตุนะคะ ทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีมะอาอุใช่ไหมคะ ยันที่ล้อมเนี่ย ถือว่ายันมะอาอุนี่ถือว่าเป็นคาถาครอบจักรวาลเลยนะ ใช้เรียกตัวเบี้ยได้ด้วย ตอนนี้กำลังเรียนเกี่ยวกับพวกยันอยู่เหมือนกัน กลางเบี้ยก็เป็นอุณาโลมนะคะนี่ จะมีเป็นยันนะชาลิตินมาพะทะมะอาอุนะคะแล้วก็กลางเบี้ยก็เป็นอุณาโลมนี่นะชาลิตินะ นี่นมะพะทะนะคะ แล้วก็มะอาอุ กลางเบี้ยก็เป็นอุณาโลมนะคะ สวยสวยทั้งสองสีเลยจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะถือว่าพุทธคุณเนี่ยเด่นทางด้านเรียกทรัพย์เลยส่วนด้านหลังนี้นะคะสวยงามมากๆเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อนะหลวงพ่อเมียนท่านจะใช้จานวัตถุมงคลเยอะมากสำหรับยันรุ่นนี้ถ้าเกิดใครเป็นศิษย์สายหลวงพ่อนี่เป็นเหมือนแบบลายมือของหลวงพ่อเลยนะคะสวย เป็นยันเถาะนะคะนะชาลิติ สวยงามมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ปาคิดว่ามีหลากหลายท่านเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยอุดมวลสารอุดประหลอดนะคะสวยจริงๆนี่สีม่วงสวยมากเลยนะ เหลือเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะแล้วก็ราคานะคะใต้คลิปนี้ ยันเดียวกันนะคะทั้งสีทองแล้วก็สีม่วงนะคะเป็นยันเดียวกัน ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะติดตัวดีเพราะว่าเบี้ยแก้เนี่ยความจริงเนี่ยการแก้ได้ถือว่าเป็นพุทธคุณแบบว่าครอบจักรวาลเช่นกัน ด้านหลังก็มีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะหลวงพ่อเมียนแล้วก็มีเลขนะคะชัดเจน สวยสีม่วงสวยมากอะไปยังชอบเลยค่ะสีสวยมากๆเลย สีทองก็สวยนะไม่ใช่ว่าไม่สวยแต่ว่า ไม่เคยเจอเบี้ยแก้สีม่วงเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกแบบว่าเป็นเกี่ยวกับมนต์เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะปราบเจ้ามืออะไรเงี้ยมีสองสี มีสีทองกับสีม่วงนะคะเหลือเพียงแค่อย่างละ10ให้ไวเลยนะน้องปาไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลย ตรงกลางก็เป็นอุณาโลม ก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะคะก็ คอมเมนต์มาได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นเด็กใหม่อยู่เนาะ ยังอ่านยังเขียนยังไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ สวยงามทั้งสองสี แล้วก็พุทธคุณดีแน่นอนเพราะว่าหลวงพ่อเมียนเนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วนะคะน้องปาเป็นศิษย์หลวงพ่อเนี่ยคือเก่งมากๆอยู่แล้วท่านเก่งมากๆจริงๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำรับตำราเขมรโบราณเลยถ้าสนใจติดต่อได้ค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ